นอกจากนี้นะคะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยพันเอกมหิธรบุญครองผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการฐานพัฒนาพร้อมกำลังพลของหน่วยตลอดจนส่วนราชการและก็ผู้นำชุมชนในพื้นที่ค่ะได้ให้การต้อนรับพันเอกเจษฎาศรีหมอกรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาและก็คณะกรรมการประเมินผลงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประจำปี 2568 ในโอกาสเดินทางมาประเมินผลของหมู่บ้านเพชรน้ำผึ้งตำบลลานสักอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ซึ่งที่นี่ถือเป็นหมู่บ้านที่ได้รับการสนับสนุนนะคะในการพัฒนาจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการฐานพัฒนา แล้วก็ยังได้เป็นหมู่บ้านที่เข้าประกวดนะคะหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยเท้าพ่อหมู่บ้านเพชรน้ำผึ้งซึ่งประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็ประกอบอาชีพเกษตรกรรมแล้วก็มีวิถีชีวิตค่ะตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประชาชนเองก็มีจิตอาสานะคะพร้อมที่จะรวมกลุ่มทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาหมู่บ้านในด้านต่างๆให้เป็นหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็งในทุกๆด้านเลยค่ะ